สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel มาพบกับคลิปแกล้งพ่อบาสค่ะ พี่ตงยึดทุกอย่างจริงๆค่ะ ยึดทั้งช่องคำสิงห์นะคะ แล้วก็ยึดหัวใจน้องเบส แล้วก็ยังได้ใจคุณพ่อบาส แล้วก็ได้ใจคนที่บ้านน้องเบสอีกค่ะ
โห สวัสดีนะครับทุกคนครับ ถ้าพูดถึงมวยไทยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ ผมเนี่ยเคยดูเขานะครับ เขาเขาแบบต่อยชิงแชมป์โลกครับ โหเขาหลบได้คู่ต่อสู้เนี่ย ต่อยเขาไม่โดนสักประมาณ ยี่สิบ กว่าหมัดนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยผมเนี่ยเคยเล่นละครกับเขาแล้วผมเคยให้ให้เขาเนี่ยซ้อมซ้อมให้ผมดูไงฮะ แล้วเขายังฟิตอยู่ร่างกายยังได้อยู่ ผมบอกเลยนะครับว่าสุดยอดมากนะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยยี่สิบกว่าหมัดหลบได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยตรงอะไรอะไรสามารถอะไรวะ
อ๋อ อ๋อพ่อครับ พ่อไงครับ ยี่สิบหมัดใช่ไหมครับ ตอนที่ชิงแชมป์โลกไงครับ
มันใช่เหรอ
ใช่ดิครับพ่อยี่สิบกว่าหมัดชิงแชมป์โลก ผมไปก่อนนะครับ พ่อเบสเรียกครับ
เฮ้ย มันใช่เหรอ เฮ้ย ไอ้ตรง พ่อไม่เคยชิงแชมป์โลก มันใช่เลยวะ ไอ้นี่อันนั้นมันสามารถพยัคฆ์อรุณเว้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ